สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับท่านดูสิครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ ด้านนอกหรือด้านในครับจะเป็นเห็นรอยดำปีชัดเจนเลยนะครับท่าน แล้ว สำหรับเหรียญนี้เนี่ยได้มาก็นานโขเลยครับท่านแต่ว่าใส่ถุงอย่างดิบดีเลยครับมัดปากไว้เรียบร้อยมันก็เลยยัง สะอาดอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับมันไม่สกปรกเหมือนเมื่อก่อนครับที่เอามาที่แรกที่แรกนี่ดูแทบไม่ได้เลยนะครับท่านก็เอามา มือลูบๆคำออกมันก็เป็นภาพภาพนี้นะครับท่าน แต่สิ่งที่ผมจะบอกคือห้ามเอาสกอตไบรท์ขัดเด็ดขาดนะครับท่านเป็นรอยทันทีเลยครับแล้วก็น่าเกลียดมากมันรู้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ย เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยสองสีตัวติดนะครับ ด้านนอกคิวเปอร์นิเกิลส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองกลายเป็นสีดำปีไปแล้วครับเพราะยังไม่ทำการล้างนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก่อภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับสวยงามขนาดไหนดูสิครับโอ้โหครับคมชัดเจ๋วมากครับท่าน ไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรมากมายเลยครับท่านมีนะมีแน่ครับเพราะเหรียญที่ผ่านการใช้แต่เหรียญนี้ มีครับแต่น้อยมากเลยครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน เรามาดูขอบเฟืองกันดีกว่าครับว่าขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับสำหรับเหรียญนี้ครับดูใกล้ไปเลยครับนี่ครับขอบเฟืองครับนี่ก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่พอสมควรครับสำหรับ ขอบเฟืองสำหรับเรียบเหรียญนี้นะครับท่านดูสิครับอือหือเยอะพอสมควรเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ เยอะมากพอสมควรเลยครับ สำหรับรอยบุบรอยบี้ที่ ขอบเฟืองสลับเรียบนี้นะครับฝั่งนี้นะครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับสำหรับปีพศนี้ครับนี่ครับ ประเทศไทยครับเห็นชัดเจนนะครับตัวหนังสือรู้สึกว่าจะนูนเห็นชัดเจนเลยครับประเทศไทย อักษรเบรลครับสามตัวชิดกันอยู่นะครับเนี่ยตัวนี้สีห่างออกมานิดนึงนะครับที่ปลายปากกาผมจี้นี่อยู่ สำหรับอักษรเบรลนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับท่าน สองห้าสี่เจ็ดนะครับท่านสำหรับปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีสองห้าสี่เจ็ดเนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับ ต่ำลงมานี้คือแม่น้ำเจ้าพระยา และล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้นะครับท่านเป็นภาษีเล็กนะครับสองห้าสี่เจ็ดเนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่ หกสิบสองล้าน หกแสนแปดหมื่น เก้าพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะนะครับท่านหกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันเหรียญเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะครับเยอะมากๆเลยครับท่าน เหรียญในระดับยูนซีก็ให้อยู่ ราคาอยู่ที่ เหรียญละหนึ่งร้อยบาทครับท่าน ในระดับยูนซีนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเนี่ยนี่สองห้าสี่เจ็ดนี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ตกอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบบาท ถึง ยี่สิบห้าบาทเลยนะครับเนี่ย เฉพาะปีพศนะครับนี่สำหรับเหรียญ เฉพาะปีพศเท่านั้นเองนะครับเพราะที่อื่นมันก็ปกติธรรมดาอยู่ครับมันไม่มีเนื้อกงเนื้อเกินอะไรขึ้นมาให้เห็นเลยครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ